สวัสดีครับ พบกับผมและรายการ Tasty Drive เส้นทางสายอร่อย รายการที่ผมจะพาสาวๆ ไปชิมไปกินไปรีวิว ร้านเด็ด ร้านดัง ร้านอร่อย พอไปถึงร้านเนี่ย ชุดของพวกคุณจะดูเบาลงไปเลย เพราะว่าที่ร้านเนี่ยเขามีอะไรที่ใหญ่กว่านั้นเยอะ
เมนูที่เด็ดของทางร้าน
นี่คือเคล็ดลับของแม่
อะไรอ่ะ หลอกปะเนี่ย
ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตนี้
มันใหญ่ยาวมาก
แน่นอน
เปิดโลกในการทาน เยี่ยมมาก
เอาเมาให้มันสุด อุ๊ยบอสโทรมา
อุ้ยเอาแล้วเหรอ
สวัสดีจ้ะสาวๆ
ฮัล
ฮัลโหลค่ะบอส
โหลค่ะบอส
พร้อมกันหรือยังอ่ะ
โอ้โห พร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
ถ้าพวกคุณพร้อมแล้วเนี่ย บอสขอ sound check หน่อยละกันนะ สาวๆของบอส
สวัสดี สวัสดีค่ะ ฮัลโหลฮัลโหลบังกาค่ะบอส
วิดวิวล่ะ
สวัสดีค่ะบอส ได้ยินไหมคะ
เอาละบอสใกล้ถึงละ แค่นี้แหละ เดี๋ยวเจอกัน
โอเคค่ะบอส
แม่วันนี้พวกคุณทำให้ผมภูมิใจสวยหรูดูดีกันทุกคนเลย ทัชใจบอสมากๆเลย
แน่นอนค่ะบอสแต่ตั้งแต่ตีหนึ่ง
เอาล่ะเอาล่ะมากับบอสทั้งทีเนี่ยจะไปกันแบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้นะ เพราะวันนี้เนี่ยเราจะไปกันแบบสปอร์ตสปอร์ตเท่ๆเลย ด้วยรถ New Mazda 2 รุ่นพิเศษ Trap Pop คันนี้ สวยเตะตาบอส แถมด้วยลุคสุด cool กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ แล้วยังมีกระจกมองข้างและหลังคาเป็นสีขาว แถมฝาครอบล้อก็ยังเป็นสีขาวนะ
สวยมากเลย
เท่านั้นยังไม่พอนะ เขายังแถมชุดสติ๊กเกอร์มาทั้งด้านหน้าและหลังรถอีกต่างหากแหมดีไซน์สนุกโดดเด่นแบบนี้เนี่ยเหมาะกับบอสมากๆ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปกันเลยดีกว่า
ไปค่ะ หิวมากนานมาก
ไป
เข็มขัดค่ะ เย้ let's go
นี่นะพวกคุณแต่งตัวกันสวยหรูกันขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
บอสบอกเลยนะพอไปถึงร้านเนี่ยชุดของพวกคุณจะดูเบาลงไปเลย
จริงหรือเปล่าทำไมคะบอส
เพราะว่าที่ร้านเนี่ยเขามีอะไรที่ใหญ่กว่านั้นเยอะ บอสจะให้คำใบ้3คำให้พวกคุณเนี่ยทายกันเหมือนเดิมนะ
ค่ะ จัดมาเลยค่ะบอส
คำแรกไปเลย
คำว่า
ใหญ่
อะไร อะไรอ่ะ
เอาไปคำไหม
มา
อันนี้ทุกคนต้องชอบแน่นอน
อันบอกมาเลย
ยาว
มะเขือ ทั้งใหญ่แล้วก็ทั้งยาว
คำที่3ของเรา
ค่ะคำว่า
สะดุ้ง
เฮ้ย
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 ไม่ได้ให้สะดุ้ง
อ๋อ
ใช้สมองอันน้อยนี้คิดแป๊บนะ เส้นใหญ่
จระเข้หมูยอ ยาวใหญ่สะดุ้งเพราะน้ำจิ้มรสเด็ด
แต่ว่าคือเราแต่งอย่างนี้ไปกินหมูยอกัน
ค่ะ
วิแรงมากนะ
พอละพอละผมว่าพวกคุณไม่ได้เรื่องได้ราวหรอกงั้นเดี๋ยวเราไปถึงที่แล้วเดี๋ยวรู้เองว่าบอสจะพาทุกคนไปกินอะไร
โอเคค่ะบอส
ไม่จับเพราะว่าหลังติดเบาะไปแล้วค่ะ สุดๆ
ทำไมไม่เปิดแบบนี้แต่แรกคะ
คือตรงไหนของกรุงเทพ
ถึงแล้วเหรอคะบอส
อะไรมาไหนเนี่ย
ที่ไหนเนี่ย
ไม่ตรงปกหรือเปล่า
โวยวายอะไรนักหนาตามมาเร็วๆเอามาตามมา
หลอกปะเนี่ย
นี่ ถึงแล้ว
จริงปะเนี่ยบอสที่นี่เหรอ
ใช่แล้ว
ร้านนี้เหรอคะ
ถูกต้อง
OMG
นี่คุณแต่งตัวกันมาหรูหราขนาดนี้เพื่อเป็นการให้เกียรติกับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้องเบียร์สายหนึ่ง เขาเปิดมาถึง14 ปีเขาขายเนื้อในวันละ200 กิโลคนแน่นทั้งวันขายหมดเกลี้ยง
แล้ววันนี้ก็คือไม่เหลือแล้ว
เหลือดิเยอะแยะไปหมด
ก็คือไม่เหลือให้เราทานแล้วไงบอส
บอส
ใจเย็นเดี๋ยวช้าก่อนช้าก่อนเดี๋ยวบอสพาไปดูว่าทำไมเขาถึงขายดีขนาดนี้
โกหกอ่ะ
ก็ได้
ไปโอเคค่ะไปค่ะ
ไป แล้วนี่ก็คือพี่ติ๊กเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้องเบียร์สายหนึ่งนะครับจำ3คำใบ้ของบอสบนรถได้ไหมเนี่ย
จ้ะ
หม้อใหญ่มากจ้ะ
ใหญ่ไหม
ใหญ่
ใครแม่ใหญ่ใช่ไหม หม้อใหญ่
หม้อแม่ก็ใหญ่
เฮ้ย เปิดให้พวกเราดูนิดนึงครับ
เปิดหม้อ
เฮ้ย
หม้อนี้
ว่านี่ เดี๋ยว
โอ้ กลิ่นเริ่มมาแล้วหอม
นี่ไงนี่ไงเคล็ดลับอยู่ในนี่ไง
นี่คือเคล็ดลับของแม่
ห่อยาจีน
ยาจีนเหรอมีอะไรบ้างในนี้
อันนี้เนื้อโครง3ชั้นอะไรเงี้ยบางร้านก็บอกว่าเนื้อโกเบ
เปื่อยมาก
ทีนี้ขอเลย
วันหนึ่งเนี่ยแม่ตุ๋นเนื้อกี่กิโล
เนื้อตุ๋นประมาณ80เอ็นแก้วอีกประมาณ60โล
โอ้โห
เยอะนะ
แล้วยังมีเครื่องในอีกอะไรหลายอย่าง
เครื่องในอีกโอ้โหหลายอย่างรวมกัน200กิโลหน้าฝรั่ง เป็นไงอยากกินกันหรือยัง
จัดเลยน้องเบียร์จัดเต็ม
เอ้ยถ้างั้นเราไปที่โต๊ะกันเลยดีกว่า
โอเคค่ะบอส
ไป ขอบคุณนะครับ
สะดุ้งร้านน้องเบียร์นะคะ
เขาเรียกว่าชุดลายสะดุ้ง จำคำใบ้ในรถได้ไหม
จำได้สะดุ้ง
นี่คือชุดลาย สะดุ้ง
สะดุ้งจริง
ดูนี่คือวิธีการกินของชุดลายสะดุ้ง
อุ้ยเนื้อมันเปลี่ยนสีด้วยอ่ะ
อุ้ยน่ากินมาก
กลิ่นเริ่มมาแล้วหอม
ดูลาย
สวยมาก
นี่ สะดุ้งที่โต๊ะเนี่ยมันมีเดียมแรแต่ถ้าใครชอบสุกๆไปสะดุ้งในครัว
สะดุ้งร้านน้องเบียร์นะคะ
อุ้ยน่ากินมาก
นี่นะครับคือเนื้อน่องลาย
มันน่าจะนุ่มมากเลยนะเนี่ย
กับน้ำจิ้มพริกดองสูตรพิเศษ
อุ้ย เต็มปากเต็มคำเลยนะคะบอสค่ะ
ยังไงคะ
เนื้อหวานหวานเอ็นกรุบกรุบกับน้ำจิ้มสูตรพิเศษรสแซ่บอันนี้โอ้โห
บอกเลยว่า
ขอกินอีกคำ
โอ๊ย
ยอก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 อ่ะมาพร้อมไหม
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
อร่อยมากเลย ไม่มีกลิ่นไม่เหนียวเลย
ใช่
เยี่ยมมาก
ที่ชอบก็คือน้ำซุปมันมีความแบบกระเทียมเจียวที่เขาแบบเหมือนเจียวเองทานกับน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านคือแบบแซ่บสุดๆเลย
เมนูสุดพิเศษเมนูที่2ต่อไป
มาเลยค่ะ
เมนูที่เด็ดของทางร้าน ตัวเดียวอันเดียวเลยจ้ะ
ตัวเดียวอันเดียว
ไม่เคยเห็นมาก่อน
ใหญ่ไปแล้วสะดุ้งไปแล้วอันนี้ยาว
วัวยาวขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ใจเย็นนะพร้อมกินค่ะเต็มที่เลยค่ะ
พวกคุณดูไปเยี่ยมเจ้าหูเลย พวกคุณรู้ไหมว่าเนี่ยมันเป็นของล้ำค่าเลยนะกรรมวิธีการทำนี่ยากลำบากมากต้องนำไปเผาไฟก่อน
อ๋อ
แล้วขูดขนเขาออกแล้วก็เอาไปต้มต้มเสร็จก็เอาไปตุ๋นด้วยเตาถ่าน 4-5 ชั่วโมงกับเครื่องยาจีนของคุณแม่ กว่ามันจะนุ่มเปื่อยแบบนี้ อ่ะเชิญเลือกไซส์ที่ถนัดเลือกชิ้นที่ใช่ กินไปบอสก็เสียวไป เดี๋ยวโอ้ยจะกินกันอย่างนั้นเลยได้ไม่ได้มันจะดูไม่งามคุณจะทำแบบที่คุณเคยทำกันมาไม่ได้วางไว้ก่อน เอาแบบชุดจัดเต็มมาเลยดีกว่า นี่คือชุดน้องเบียร์จัดเต็มรวมทุกสิ่งอย่างของร้านน้องเบียร์มาอยู่ในนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นเอ็นเนื้อน่องลายเครื่องในเนื้อโกเบซึ่งมันจะนุ่มมากๆเลยครับ
อุ้ยน่ากินมา
โอ้โหเนื้อเปื่อยนุ่มมันแทรกเด้งดึงคำเดียวนี่มีครบทุก texture เลยอ่ะอร่อยมาก
นุ่มมาก น้ำซุปเข้มข้นแล้วก็หอมเครื่องเทศ
เปิดโลกในการทานหลายแบบอร่อยมาก
มันละลายในปากเลยอ่ะ
นุ่มมากประทับใจเวอร์
400 บาทเท่านั้น แล้วยังไม่พอนะคุณผู้ชมเติมเส้นไม่อั้นฟรีแถมข้าวสวยด้วย
เดี๋ยวก่อนเส้นนี่คือบุฟเฟ่ต์เหรอ
ถูกต้อง
ไม่เคยมีร้านไหนเลยที่เติมเส้นฟรี
ใช่ไหม
ราคาคือแบบ
ราคา
เกินต้านสุดๆค่ะ
แนะนำเลยค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้องเบียร์สาย1นะคะ
อร่อย
อิ่มกันแล้วใช่ไหมเราจะไปทำ challenge Beauty Food Photo Shot ในธีมก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นที่โลกต้องจำ ไปถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
ไปค่ะ
รูปใครเนี่ยที่ได้ยอดกดไลค์มากที่สุดในเพจ Iron Chef Thailand เนี่ยจะแจก gift voucher ให้คนที่ไลค์รูปนั้นเนี่ยมาทานที่นี่ฟรีๆไปเลย 2,000 บาท 1 รางวัล สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะมาอิ่มอร่อยเหมือนพวกเราที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้องเบียร์สาย1นะครับเดินทางมาได้ง่ายมากๆเลยมาจากถนนเพชรเกษมเนี่ยเลี้ยวเข้าถนนพุทธมณฑลสาย1ตรงมาแค่4 กิโลเมตรเท่านั้นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้องเบียร์สาย1ก็จะอยู่ทางซ้ายมือแล้วล่ะครับจอดรถที่หน้าร้านได้เลยนะครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมาสด้ามากๆเลยนะครับที่พาพวกเรามาตามหาเส้นทางสายอร่อยในวันนี้ส่วนถ้าใครเนี่ยมีร้านดีร้านเด็ดร้านอร่อยอยากให้พวกเราไปลองชิมส่งเข้ามาได้เลยนะครับที่เพจ Facebook Mazda Thailand นะครับส่วนวันนี้เนี่ยเราทั้ง4คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ไปเร็วๆ
ไปค่ะไป อิ่มแล้วก็นอนแล้วก็หลับไปเลย
นอนไปเลยเดี๋ยวบอสขับให้
ครับผม
Heliconia H Group.